สองขั้นตอนนะคะที่จะทำให้เราสอบผ่านหลังโควิดนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือเปลี่ยนความกลัวหรือว่าเปลี่ยนความว่างให้กลายเป็นความรู้ค่ะ ช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดนะคะ ที่เราจะได้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มาค้นดูว่าตัวเองมีจุดอ่อนตรงไหนนะคะ มีสิ่งไหนที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมบ้าง เพื่อที่จะทำให้สอบได้ผ่านเพื่อที่จะทำให้ถึงคะแนนเป้าหมายนะคะ บางทีเป้าหมายของเราเนี่ยขาดไปอีกแค่นิดเดียวเอง บางคนขาดแค่ ห้าสิบ คะแนน บางคนขาดอีกเพียงแค่ สามสิบ คะแนนนะคะ เราลองมาทบทวนดูค่ะว่าเรามีข้อไหนบ้าง เรามีคำศัพท์อันไหนบ้างที่เรายังไม่รู้นะคะ เปลี่ยนจากความกังวลนะคะว่าเอ๊ะศูนย์สอบจะเปิดเมื่อไหร่ หรือว่าเราจะติดโควิดไหมนะคะ เปลี่ยนมาเป็นความรู้กันค่ะนะคะขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการตัดสินใจอันนี้จริงๆเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะ เราต้องตัดสินใจไปเลยค่ะว่าหลังเปิดโควิดแล้วเราจะไปสอบหนึ่งครั้งแล้วให้มันผ่านทันทีนะคะ หรือว่าใครที่ตัดสินใจไปแล้วว่า ภายในหนึ่งเดือนนี้เราต้องอ่านให้จบและต้องสอบผ่านทันที เราจะเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ เราจะเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่จะมีรีวิวว่าเป็นนักเรียนที่สอบผ่านในเพจ TOEIC วันเดียวจบ เราต้องตัดสินใจไปเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆขั้นตอนนี้นะคะ เหมือนจะง่าย แต่มีไม่กี่คนหรอกค่ะที่เขาจะกล้าตัดสินใจนะคะ จะกล้าบอกกับตัวเองว่าเรานี่แหละที่จะเป็นคนที่สอบผ่านแน่ๆ เราจะต้องทำได้แน่ๆนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่หรือคนส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งช่วงเวลาว่างๆนี่ก็ยิ่งปล่อยให้ชีวิตเนี่ยผ่านไปวันๆไปเลยนะคะ ดังนั้นจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่น้อยคนค่ะ ที่เขาจะรู้สึกว่าเรานี่แหละจะเป็นคนที่สอบผ่าน เรานี่แหละจะต้องได้คะแนนตามเป้าหมายนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ให้กำลังใจเรานะคะ เป็นจุดที่จะผลักดันนะคะ ให้เราเนี่ยได้ลงมือทำนะคะ เพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายของเรานะคะ พี่นะคะมีคอร์สที่ชื่อว่า TOEIC ออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยมีทั้ง part ฟัง part อ่าน มีเนื้อหาแล้วก็แบบฝึกหัดให้เรา ตลอดช่วงเวลาที่น้องๆหยุดน้องๆว่างตรงนี้นะคะ พี่จะ standby นะคะ เพื่อที่จะรอตอบคำถามพวกเราทุกคน ใครที่มีคำถามที่อยู่ในคอร์สเข้าไปเรียนแล้วก็พี่หญิงข้อนี้ข้อนี้เป็นยังไงบ้าง หนูฝึกมา หนูเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะ สามารถเข้ามาคุยกับพี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่จะเอาประสบการณ์จากการที่ตัวเองทำข้อสอบผ่านมานะคะ จนได้เต็มแล้วก็จะเอาประสบการณ์ที่สอนน้องๆนะคะ แล้วก็ปรับแก้ไขจุดอ่อนของน้องๆนะคะ ในแต่ละคนเนี่ยเอามาช่วยผลักดันเราค่ะ ให้เราทำคะแนนได้ถึงเป้าให้ได้ไวที่สุดในช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตแบบนี้นะคะ ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ในการอ่านหนังสือนะคะ ในการที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายคะแนน TOEIC นะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ add ไลน์มาเลยนะ ไลน์ แอด แอท ยู เอ็น จี ไอ เอ็น จี หรือทักเข้ามาในเพจเลยค่ะ Facebook TOEIC วันเดียวจบนะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ พิชิตเป้าหมายไปด้วยกันนะคะ ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันค่ะ